15 ครับ รถมอเตอร์ไซค์มวล m เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว v บนทางโค้งที่ยกให้เอียงทำมุมกับพื้นระดับ โดยทางโค้งมีรัศมี r ถ้าแรงเสียดทานระหว่างล้อรถกับทางน้อยมาก ค่า slope ของทางโค้งยกระดับนั้นคือเท่าใดนะครับ ทีนี้ลองดูรูปนี้นะกันนะครับ ผมสมมติว่ามีรถคันหนึ่งนะกำลังจะเลี้ยวโค้งบนถนนที่ถูกยกให้เอียงทำมุมทีต้ากับแนวระดับ ก็คือตามที่โจทย์บอกนะครับ รถคันนี้มวล m นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูที่รถนะครับกำลังเลี้ยวโค้งนะครับ ก็จะมีแรงกระทำในแนวตั้งฉากใช่ครับ ก็คือแรง N เมื่อเราไล่มุมดีๆนะครับ ปรากฏว่า มุมนี้ก็คือทีต้าเหมือนกันครับไปฝึกไล่เองแล้วกันนะทีต้าแล้วกันวันแล้วก็แตกตัวนี้กลายเป็น n โทษทีครับ เมื่อเราแตก n ให้มาอยู่บนแกนดิ่งนะครับ ตรงนี้กลายเป็น n cos theta ครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็น n sin theta นั่นเอง แล้วก็แรงน้ำหนักนะครับ ตกทิ้งดิ่งถูกไหม ก็คือแรง mg เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเลี้ยวโค้งนะครับ คงนึกภาพออกนะว่าถ้าเกิดโค้งแรงที่เข้าสู่ศูนย์กลางก็คือแรง n sin theta โดยมีรัศมี r ซึ่งนะครับ จะได้ว่าถ้าเราดูแรง n sin นะครับ ก็ทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางก็คือ mv กำลังสองส่วน r ขณะที่ n cos นะครับ n cos theta ก็คือเท่ากับ mg นะครับ ตั้งเป็นสมการ 1 สมการ 2 นะ เมื่อเราเอาสมการ 1 หารด้วยสมการ 2 พวกเราจะได้ออกมาคือเหมือนที่เราทำกันมาหลายข้อแล้วครับ ก็คือ tan theta นะครับ จะได้เป็น v กำลังสองส่วน rg ทีนี้สิ่งโจทย์ถามก็คือค่า slope ของพื้นทางโค้งนะครับ ค่า slope ก็คือค่า tan นะครับ ค่า slope คือค่า tan เพราะนั่นหมายความว่าข้อนี้ slope ของถนนนะครับ ก็คือ tan theta นะครับ ซึ่งก็คือ v กำลังสองส่วน rg นั่นเองนะครับมันคราวนี้สรุปว่าโจทย์ถามหา slope ก็เลยตอบว่า slope เท่ากับ v กำลังสองส่วน rg โอเคนะครับ